ข้าพเจ้านายจักรกิจ เขมรกิจ จะขอว่า ไหว้ถวาย สวดพระคาถา พระสุนทรีวาณี การสวดพระคาถานี้ เป็นสิ่งที่ดีงาม ทุกครั้งที่พระ พระสงฆ์ จะอ่านท่องพระไตรปิฎก ท่านเจ้าพระคุณ ได้ให้สวดพระคาถานี้เป็นการเริ่มต้น เพื่อให้จดจำ พระไตรปิฎกได้ดี พระคาถานี้ สวดเป็นประจำ จะเกิดพลัง ขอให้ทุกคน ตั้งจิตตั้งใจสวดพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัมภะ สัมภ วะสุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัมภะสัมภวะ สุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะวัฒนัมพุชะคัมภะ สัมภวะสุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัมภะ สัมภวะ สุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัมภะ สัมภวะสุนทรีปานีนัง สรนังวานี ไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัมภะสัมภวะ สุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหัง ปินายตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมพุชะคัมภะ สัมภวะสุนทรีปานีนังสรนังวานี ไมหัง ปินายตังมะนัง